สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัว มาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้มีสามตัวนะฮะ วัวสาวหนึ่งตัวพี่น้องครับแล้วก็ แม่ลูก แถมแม่ท้องแล้วด้วย อีกหนึ่งคู่ครับผมรวมเป็นสามครับวันนี้ซื้อสามได้สี่พี่น้องครับนะฮะ พิกัดวัวอยู่ที่ อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เบอร์โทรติดต่อตามที่ผมได้ขึ้นให้ตรงหน้าจอได้เลยสำหรับคนที่งบน้อยนะครับแล้วก็กำลังตามหาวัวดีๆวัวสวยๆ ไปเลี้ยงนะครับตั้งฝูงตั้งฟาร์ม ผมแนะนำคอกนี้ฝูงนี้เลยครับพี่น้องครับแค่สามตัวครับผมนะฮะแค่สามตัว แล้วก็กติกาการซื้อขายพี่น้องครับ ถ้าท่านถูกอกถูกใจนะฮะมัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยจ่ายในวันที่รถมาขึ้นวัวนะฮะพูดจาภาษาวัวรีวิววัวไม่มีเก็บเงินปลายทางพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่ามีเพจปลอมเพจหลอกลวงนะฮะ ส่งรูปถ่าย ส่งคลิปวิดีโอตัวนี้ ไปหลอกกินมัดจำของท่านบอกว่าส่วนที่เหลือเนี่ยจะเก็บปลายทางอันนั้นคือของปลอมนะครับผมเน้นนะฮะอันนั้นคือของปลอมของจริงไม่มีเก็บเงินปลายทางครับผม เอาละครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูตัวแรกกันเลยครับ ครับผมพี่น้องครับก่อนชมตัวแรก ผมต้องบอกก่อนว่า วัวที่นี่นะฮะสามตัวที่จะเปิดราคาเนี่ยนะครับ เป็นการเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยพี่น้องกินหญ้าล้วนๆครับผมนะฮะพูดง่ายๆว่าเอาไปแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงครับว่าวัวจะ กินหญ้ากินฟางตามธรรมชาติไม่เป็นเพราะว่าที่นี่เลี้ยงแบบล่ามทุ่งพี่น้องครับนะฮะถ้ามีเวลาเจ้าของท่านก็จะมาเดินปล่อยเล็มๆแถวเนี้ยนะครับเนี่ยฮะพี่น้องครับพื้นที่ที่ใช้เลี้ยงนะฮะที่เห็นฝูงใหญ่ๆอยู่ไกลๆตรงนู้นไม่ใช่นะครับคนละเจ้าของกันนะฮะแล้วก็ราคาขายเลยครับผมวันนี้นะฮะพูดจาภาษาวัว ขายเลยครับผม หกหมื่น บาทครับผมสามตัวนะฮะวัวสาวหนึ่งวัวท้องหนึ่งแล้วก็ลูกติดด้วยนะครับเดี๋ยวแม่ดูแม่ลูกเป็นลูกบีฟด้วย นะครับผม ตัวที่หนึ่งคือตัวนี้ครับผม เป็นแบงกัสดำพี่น้องครับนะฮะแบงกัสดำรูปร่างโครงสร้างเนี่ยถือว่าสวยโอเคสมส่วนเลยพี่น้องครับเป็นวัวสาวอายุประมาณสิบแปดเดือนพี่น้องนะฮะอายุประมาณสิบแปดเดือนนะครับต้นทางมายังไงอันนี้ไม่รู้จริงๆครับผมว่าเป็นลูกใครนะฮะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยท่านเจ้าของวัวเนี่ยซื้อมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับนะฮะราคาที่ซื้อมาไม่ต้องสืบครับผมคือยอมขายตอนนี้เพราะว่า มีปัญหาในเรื่องการเลี้ยงดูนี่แหละครับไม่มีเวลาเลี้ยงครับแกทำหลายอย่างนะฮะวันนี้ ก็จำเป็นที่จะต้องขายออกแล้วครับตัดใจขายนะฮะ ตัดใจขายเลยเนี่ยครับท่านเจ้าของก็ยืนเฝ้าผมทำคลิปอยู่ตรงนี้เองแต่ท่านก็ไม่ออกสื่อนะครับก็มอบหมายหน้าที่ให้พูดจาภาษาวัวเนี่ยจัดการดำเนินการแทนทุกอย่างเบ็ดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ จนถึงกระทั่งการจ่ายตังการส่งมอบวัวคือติดต่อที่พูดจาภาษาวัวได้เลยครับผม ตัวนี้ ส่วนสูงประมาณ เกือบเกือบร้อยสี่สิบแล้วครับน่าจะมีสามสิบห้าบวกมีแน่นอนเนื้อตัวดีโครงสร้างดีพี่น้องครับกินหญ้าล้วนๆผิวพรรณเนี่ยสวยมากเนี่ยฮะ นะครับแบงกัสดำครับผมแบงกัสเนี่ยมีสองสีนะฮะมีสีดำกับสีแดงครับผมนะฮะถ้าอยากเห็นสีแดงก็ต้องไปดูที่พรชัยฟาร์มราชบุรีเลยนะครับหรืออีกที่หนึ่งก็อยู่แถวแถวอำเภอเกาะจันทร์นะครับมีแบงกัสแดงให้ได้ดูได้ชมแต่ถ้าแบงกัสดำเนี่ยหาดูได้ง่ายกว่านะครับตัวนี้เป็นวัวสาวครับผมอายุประมาณสิบแปดเดือนนะฮะรูปร่างโครงสร้างสวยทุกอย่างไม่มีตำหนิครับผม ลำดับถัดมาพี่น้องครับเป็นชาโลเล่แม่ลูกนะฮะลูกของเขาเป็นบีฟมาสเตอร์สีแดงอยู่มุมนู้นเดี๋ยวไปดูกันดูตัวแม่ก่อนเนี่ยแหละครับผม รูปร่างโครงสร้างเนี่ยประมาณเกือบเกือบร้อยสี่สิบได้ครับส่วนสูงนะฮะแล้วก็สถานะปัจจุบันเนี่ยคือท้องประมาณสามเดือนพี่น้องครับท้องกับเจ้าสกอตนะฮะเจ้าสกอตนี่ก็คือ อพ่อพันธุ์ชาโลเล่นะครับผม กำหนดคลอดเนี่ยประมาณสิ้นปีนี้ครับนะฮะกำหนดคลอดประมาณสิ้นปีนี้ มีใบมีหลอดครับผมนะฮะ นี่ครับวัว มีลูกมาแล้ว สองตัวนะครับ ในท้องเนี่ยคือถ้าถ้าคลอดออกมาก็จะเป็นตัวที่สามนะครับผม นี่นะครับจุดเด่นของเขาคือความยาวแล้วก็เส้นหลังที่ตรงดีพี่น้องครับนะฮะวัวอาจจะดูเตี้ยเพราะว่าวัวยืนอยู่ในร่องนะครับเป็นร่องมันสำปะหลังนะฮะ เป็นแปลงหญ้าเป็นร่องมันสำปะหลังเก่าที่ไม่ได้ปลูกมันแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ ยืนอยู่ในร่องแบบนี้ครับ นี่เลย ดูมุมนี้หน่อยนะครับวันนี้พูดจาภาษาวัว ลุยพื้นที่จริงเลยนะครับ ดูนะฮะเหลี่ยมตัวทรงตัวถือว่าสวยโอเค ครบเลยทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าครับด้านหน้าอาจจะย้อนแสงสักนิดนึงครับผมนี่ฮะ อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับเป็นวัวที่ เลือดค่อนข้างดีนะครับเปอร์เซ็นต์เลือดค่อนข้างสูงเลยนะครับ จมูกชมพูนะครับตัวนี้ดูนะครับนี่ฮะ อ่ะดูใกล้ๆเลย นั่นแหละครับสถานะคือท้องประมาณสามเดือนครับผมท้องกับเจ้าสกอตครับท้องที่สามนะฮะ รวมอยู่ในชุดสามตัวนี้ครับพี่น้องครับทั้งหมดสามตัวนี้คือ หกหมื่น บาทเป็นราคาขายเลยนะครับผมนะฮะขายถูกมากแล้วงดต่อรองนะครับ ถัดมาพี่น้องครับ เป็นลูกสาวของแม่ชาโลเล่ตัวเมื่อสักครู่นี้ครับผมเกิดจากพ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์ผสมตัวนะครับ อ่าเกิดจากบีฟมาสเตอร์ผสมตัวเป็น บีฟมาสเตอร์ลูกผสมนะครับตัวพ่อนะอ่าต้องเรียนตามตรงครับผมตัวนี้ไม่มีใบมีหลอดให้นะครับแต่ว่าอัตลักษณ์เนี่ยก็มาทางบีฟเยอะเลยนะครับในเรื่องของหน้าตารูปร่างโครงสร้างแล้วก็เม็ดสีด้วยนะครับมาทางบีฟเยอะแล้วครับผมเนี่ยฮะ ดูครับ ตัวนี้อายุประมาณหนึ่งขวบครับผมประมาณสิบสองเดือนฮะ นะครับดูเดี๋ยวดูผมให้ดูด้านท้ายนิดนึงนี่ นี่ฮะเป็นแบบนี้ครับ อ่าก็ต้องขออภัยเรื่องมุมกล้องด้วยวันนี้ทั้งโคลนทั้ง หนามนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะพูดจาภาษาวัวลุยๆอยู่แล้วครับผมนะฮะเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยครับ เป็นเพศเมียนะครับผมอายุประมาณสิบสองเดือนส่วนสูงประมาณ เมตรสิบนะครับผมส่วนสูงประมาณเมตรสิบเนื้อตัวรูปร่างโครงสร้างกระดูก ผ่านครับผมตัวนี้นะฮะถ้าพูดถึงว่าลูกบีฟลูกผสมเนี่ยถือว่าผ่านเลยครับถือว่าโอเคเลยเนี่ยแหละครับท่าดงท่าเดินนะฮะวัวล่ามกินหญ้าอยู่กลางทุ่งแบบนี้ครับ นี่ นี่เป็นตัวลูกนะครับผม เอาละครับพี่น้องครับก็ รายละเอียดไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะฮะเพราะว่าวัวแค่สามตัวเดี๋ยวผมทบทวนอีกหนึ่งครั้งหนึ่งรอบครับเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจตรงกันนะฮะวันนี้เปิดเหมายกคอกครับผมสามตัวครับนะฮะซื้อสามได้สี่ครับผมเพราะว่าตัวที่พี่น้องเห็นอยู่หน้ากล้องเนี่ยท้องประมาณสามเดือนนะครับ นะฮะ ราคาขายเลยก็คือ หกหมื่น บาทราคานี้ยังไม่รวมค่าขนส่งครับผมนะเป็นราคาหน้าคอกหน้าฟาร์มถ้าท่านสนใจนะครับผมมัดจำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนที่เหลือจ่ายวันที่รถมาขึ้นวัวนะฮะไม่มีการเก็บเงินปลายทางตัวที่หนึ่งเป็นแบงกัสดำตัวนั้นสวยมากพี่น้องครับเป็นวัว สาวนะครับอายุประมาณสิบแปดเดือนเท่านั้นเองนะฮะส่วนแม่นี้ก็คือ ท้องที่สามนะครับท้องที่สามนะฮะ แล้วก็มีตัวลูกที่เกิดจากบีฟมาสเตอร์ผสมตัวมาอีกหนึ่งตัวเป็นเพศเมียนะครับ นี่แหละครับผมรายละเอียดแค่นี้เองนะฮะ หรือถ้าท่านอยากจะมาดูมาชมตัวจริงเนี่ยวัวอยู่ที่ ห้วยใหญ่บางละมุงชลบุรีนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรตามที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอ เอาละครับพี่น้องครับวันนี้คลิปสั้นๆแต่ได้ใจความครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัววันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ